คือถ้าให้แอดพูดถึง KF-21 boramae ของทางประเทศเกาหลีใต้เนี่ย แอดก็ยังมองนะครับว่ายังไงเกาหลีใต้นะครับเขาอยากจะสร้างเครื่องบินรุ่นนี้ให้เป็นเครื่องบิน Generation ห้า นะครับหรือว่าเป็นเครื่องบินที่สามารถ stealth ได้ถึงแม้แต่ไอทางประเทศเกาหลีใต้เองจะออกมาบอกประจำเลยนะครับว่าไม่เราไม่ได้สร้างเครื่องบินรุ่นนี้ให้เป็นเครื่องบิน Generation ห้า เราสร้างให้มันเป็น Generation สี่ เพียงเท่านั้นแหละแต่ว่าการออกแบบอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะหน้าตัดที่ต่ำนะครับวัสดุที่ดูดซึมซับเรดาร์และรวมไปถึงช่องเก็บอาวุธภายในอีกเนี่ยยังไงมันก็ต้องเป็น Generation ห้า และยิ่งนะครับที่เกาหลีใต้นั้นสร้างขีปนาวุธเพิ่มเติมนะครับเป็นขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่จะเอามาไว้ใช้งานนะครับกับเครื่องบิน KF-21 boramae ของเขาเนี่ยเป็นขีปนาวุธที่แบบเอาไปเก็บไว้ในช่องในตัวด้วยและแบบยิ่งตอบสนองเลยนะครับว่าเป็นเครื่องบิน stealth นั่นแหละซึ่งไอขีปนาวุธที่แอดจะพูดถึงในวันนี้นะครับมันจะเป็นขีปนาวุธรุ่นใหม่ครับช่วยให้เครื่องบิน KF-21 boramae เนี่ยมีความสามารถในการ stealth ในระดับสูงได้นะครับซึ่งขีปนาวุธที่ว่านี่คืออะไรนะครับเดี๋ยววันนี้แอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับลีมีเรื่องเล่านะครับเรื่องราวในวันนี้เป็นการออกมาประกาศนะครับของดาป้าหรือว่าสำนักงานโครงการจัดหายุทโธปกรณ์ของเกาหลีใต้นะครับที่ได้ออกมาประกาศถึงความสำเร็จครับในการทดสอบการบินแยกที่ปลอดภัยครับของขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้นพิสัยไกลที่ผลิตเองภายในประเทศนะครับซึ่งเกาหลีใต้เนี่ยเขาได้มีการออกแบบนะครับเพื่อผสานเข้ากับเครื่องบินขับไล่ KF-21 boramae ครับด้วยการทดสอบดังกล่าวนั้นครับดำเนินการโดยกองบินขับไล่ที่สามครับกองทัพอากาศเกาหลีนะครับโดยใช้แพลตฟอร์ม เอฟ เอ ห้าสิบ ครับโดยที่จะเน้นย้ำถึงความก้าวหน้าของทางประเทศเกาหลีใต้นะครับในการใช้ความสามารถในการโจมตีระยะไกลอย่างแม่นยำผ่านระบบที่มีภายในประเทศนะครับตามการรายงานนะครับของเบมิลโชซอนนะครับ และแหล่งข้อมูลด้านการป้องกันประเทศอื่นๆของเกาหลีนะครับได้มีการออกมารายงานแล้วก็บอกถึงเหตุการณ์สำคัญครั้งนี้นะครับว่าช่วยเสริมสร้างทั้งการป้องกันประเทศและศักยภาพในการส่งออกของเครื่องบินขับไล่ที่พัฒนาเองในประเทศเกาหลีใต้แล้วครับและนอกจากนี้ครับมันก็ยังเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงนะครับไปสู่ความเป็นอิสระทางยุทธศาสตร์ในอาวุธที่ส่งทางอากาศขั้นสูงที่จะติดไปกับเครื่องบินขับไล่ของทางประเทศเกาหลีใต้นั่นเอง โดยขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้นพิสัยไกลที่แอดพูดถึงในวันนี้ที่ได้พัฒนานะครับมันเป็นผลงานชิ้นเอกเลยก็ว่าได้ครับของโครงการอาวุธโจมตีระยะที่สองของเกาหลีใต้ครับซึ่งเปิดตัวนะครับเพื่อสร้างอาวุธยิงระยะไกล นำวิถีที่แม่นยำพร้อมกับคุณสมบัติ stealth นะครับและก็พลังงานทำลายล้างสูงโดยขีปนาวุธนี้ครับสร้างโดยใช้เทคโนโลยีของเกาหลีใต้ทั้งหมดนะครับคือแบบก่อนหน้านี้เวลาเกาหลีใต้จะสร้างอะไรนะก็จะมีเทคโนโลยีของชาติตะวันตกนะไม่ว่าจะเป็นของอเมริกาบ้างของอังกฤษบ้างอะไรบ้างนะครับที่เอามาผสมผสานแต่ทว่าในปัจจุบันนี้ครับเกาหลีใต้นั้นสามารถสร้างด้วยเทคโนโลยีของตนเองทั้งหมดแล้วนะครับในปัจจุบันนี้และโปรไฟล์การบินนะครับของวัตถุระเบิดหรือว่าอาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้นในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีการออกแบบนะครับตามภูมิประเทศและก็ จี พี เอส นะครับรวมไปถึงระบบนำทางเฉื่อยและก็ไลเซนเรดาร์ที่มีการลดลงมาให้แบบมันจะ stealth ไปแล้วในปัจจุบันเนี่ยนะครับคือแอดพูดมาตลอดนะว่า KF-21 ยังไงเกาหลีใต้ก็ต้องสร้างให้เป็นเครื่องบิน stealth นะดูจากหน้าตาอะไรต่างๆแล้วนะครับและในระหว่างการทดสอบล่าสุดนี้นะครับขีปนาวุธเฉื่อยนะครับได้มีการถูกปล่อยออกจากเครื่องบินทดสอบนะครับแต่ว่าเขายังไม่ได้ใช้ KF-21 นะครับที่ไปปล่อยในครั้งนี้เขาใช้เป็น เอฟ เอ ห้าสิบ ครับและที่สำคัญครับในการปล่อยครั้งนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับคือยิงออกมาได้แบบปลอดภัยนะครับเครื่องบินไม่มีความเสียหายระเบิดเข้าเป้าอย่างดีและยิ่งยืนยันถึงเสถียรภาพนะครับของอากาศพลศาสตร์ของขีปนาวุธดังกล่าวนี้แหละครับซึ่งระยะห่างนะครับจากโครงสร้างและความปลอดภัยในการบินขั้นพื้นฐานครับซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญครับในการบูรณาการเอาขีปนาวุธชนิดนี้ครับเพื่อที่จะไปประกอบรวมกับ KF-21 ครับ แม้มักเรียกกันอย่างไม่เป็นทางการนะครับว่า Korean taurus ครับแต่ขีปนาวุธดังกล่าวนี้ครับไม่ได้มีชื่ออย่างเป็นทางการนะเกาหลีเขาแบบยังไม่ได้ออกมาเป็นทางการนะแต่ว่าเขาก็เรียกกันนะครับว่า taurus หรือว่า Korean taurus นั่นเองซึ่งก็ได้มีการออกแบบนะครับคล้ายๆกับชาติตะวันตกแต่เกาหลีก็บอกว่าไม่เราไม่ได้ไปก๊อปปี้เข้ามาเราผลิตเองนะเทคโนโลยีเราเองก็เพื่อนๆก็ลองวิเคราะห์กันดูแล้วกันว่าจริงหรือเปล่านะครับโดยโครงการขีปนาวุธพิสัยไกลนี้ครับเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ครับและก็ได้ผ่านการพัฒนานะครับเชิง และก็ได้ผ่านการพัฒนานะครับเชิงสำรวจในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ครับโดยยืนยันนะครับถึงคุณสมบัติหลักครับของขีปนาวุธชนิดนี้เช่นการปรับแต่งแบบล่องหนครับและระบบนำทางอัตโนมัติการพัฒนาเต็มรูปแบบนะครับเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง ภายใต้การกำกับดูแลครับของหน่วยงานพัฒนาการป้องกันประเทศหรือว่า เอ ดี ดี โดยเฉพาะ ดาป้า ครับก็ได้มีการเข้ามากำกับดูแลครับการทดสอบความเป็นไปได้ในการปฏิบัติการในช่วงเวลา สาม เดือนนะครับตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า นี้ครับการบินทดสอบนะครับกว่า สามสิบเอ็ด ครั้งประเมินถึงการสั่นไหวครับของโครงเครื่องบินเสถียรภาพในการควบคุมและความปลอดภัยครับจากการแยกตัวของขีปนาวุธเที่ยวบินทดสอบล่าสุดครับได้พิสูจน์แล้วครับว่าขีปนาวุธสามารถแยกตัวออกจากเครื่องบินได้อย่างหมดจดครับโดยไม่ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างหรือระบบอื่นๆของเครื่องบินเลยครับทำให้ข้ามอุปสรรคที่สำคัญครับในการนำไปใช้ปฏิบัติการได้จริงๆนั่นเองหากเปรียบเทียบนะครับกับอาวุธรุ่นเก่าเช่น taurus เคฟ สามห้าศูนย์ ของเยอรมนีครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีการเอาไปติดตั้งนะครับบนเครื่อง F สิบห้า ของเกาหลีใต้ครับ และขีปนาวุธที่พัฒนานะครับในประเทศจะเพิ่มระบบดิจิทัลใหม่เข้าไปครับ ความสามารถแบบ modular ที่ได้รับการปรับปรุง และคุณลักษณะการออกแบบครับที่ปรับให้เหมาะสมกับทางประเทศเกาหลีใต้ การจับคู่นะครับของขีปนาวุธดังกล่าวนี้กับแพลตฟอร์ม KF-21 ครับ ในที่สุดจะคาดว่าครับจะมีการส่งผลให้แพ็กเกจการโจมตีที่เพรียวบาง ความคล่องตัวมากขึ้น และบำรุงรักษาน้อยลงครับ ซึ่งแตกต่างจากระบบนะครับที่นำเข้ามาจากประเทศอื่นๆทั้งหมดเลย ซึ่งเป็นปัจจัยนะครับในการบรรเทาความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับของการขนส่ง หรือว่าความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับ รวมไปถึงขีปนาวุธนี้มีแนวคิดครับคล้ายกับ Storm Shadow ของทางประเทศอังกฤษ หรือแม้แต่ Scalp อี จี ครับของทางประเทศฝรั่งเศสครับ โดยได้รับการออกแบบนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการเฉพาะของท่าทีและภูมิประเทศด้านการป้องกันประเทศของเกาหลีใต้นั่นเอง และผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์นะครับที่มีความสำคัญยิ่งถ้าเกิดเกาหลีใต้นำขีปนาวุธลูกนี้มาใช้งานได้จริงนะครับที่มันจะเกิดขึ้นในระดับภูมิภาคเนี่ยขีปนาวุธดังกล่าวครับมันจะเข้ามาช่วยเสริมความสามารถครับในการยับยั้งของเกาหลีใต้ด้วยการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานครับที่มีมูลค่าสูงของศัตรูอย่างแม่นยำในช่วงเริ่มต้นครับของความขัดแย้งขณะเดียวกันครับก็สนับสนุนหลักคำสอนครับการตอบสนองอย่างรวดเร็วสอดคล้องครับกับการปฏิบัติของพันธมิตรในอินโดแปซิฟิกในระดับนานาชาติการจับคู่ขีปนาวุธดังกล่าวนี้เข้ากับ KF-21 boramae เนี่ยมันก็จะสนับสนุนครับความทะเยอทะยานของเกาหลีใต้ที่จะเป็นผู้ส่งออกครับอาวุธป้องกันประเทศระดับโลกซึ่งถามว่าเกาหลีใต้จะทำได้เหรอก็ตอนนี้นะครับเกาหลีใต้ขายทั้งเรือดำน้ำขายทั้งรถถังนะครับขายทั้งเครื่องบินรบแอดว่าน่าก็ก็น่าจะเป็นไปได้แหละถ้าเกิดเขาจะส่งออกได้ทั่วทุกมุมโลกเนี่ยเพราะว่าราคาของเขากับประสิทธิภาพของเขาเนี่ยก็แบบพอถูๆไถๆไปกันได้นะคือไม่แพงมากแล้วก็สามารถซื้อง่ายขายคล่องอะไรพวกนี้นะครับซึ่งแอดก็มองว่าถ้าเกิดเกาหลีใต้เขามีการพัฒนาแบบเยอะๆจริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นผู้ส่งออกอาวุธป้องกันประเทศระดับโลกได้จริงๆเลยนะครับและผู้ซื้อครับที่มีศักยภาพที่กำลังมองหา solution ด้านการป้องกันประเทศนะครับแบบครบวงจรอาจจะพบว่าครับการซื้อเครื่องบินขับไล่ผสมผสานอาวุธโจมตีที่ผลิตขึ้นในประเทศแล้วนั้นมีค่ามากครับนอกจากนี้ครับความเข้ากันได้ของแพลตฟอร์มกับระบบอากาศยานขั้นสูงรวมไปถึงครับความสามารถในอนาคตที่ได้รับการปรับปรุงด้วย เอ ไอ มันยังสอดคล้องครับกับหลักคำสอนการปฏิบัติการของกลุ่ม NATO และก็อินโดแปซิฟิกที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนี้แหละครับโดยโครงการนี้นะครับ ดาป้านั้นก็ได้มีการจัดสรรเงินนะครับประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านยูโรครับสำหรับขั้นตอนการพัฒนาในปัจจุบัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งครับของการลงทุนกว่า สามพันเก้าร้อย ล้านยูโรครับให้กับระบบต่อสู้ทางอากาศรุ่นใหม่ ถึงแม้ว่าขีปนาวุธดังกล่าวนั้นครับจะยังไม่ได้ทำสัญญาซื้อขายกับต่างประเทศนะครับ แต่ว่าการผนวกรวมเข้ากับแผนงานการส่งออก KF-21 เนี่ยนะครับมันก็ชี้ให้เห็นถึงโอกาสครับในการรวบรวมระบบในอนาคต ประเทศต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียครับซึ่งเป็นผู้พัฒนาครับ KF-21 ร่วมกับเกาหลีใต้ และพันธมิตรอื่นๆของกลุ่ม นาโต้ หรือแม้แต่ในอาเซียนเองครับก็อาจจะมีความสนใจครับเมื่อระบบดังกล่าวนั้นมีสถานะใช้งานได้เต็มรูปแบบเที่ยวบินทดสอบเพิ่มเติม รวมไปถึงครับการประเมินการยิงจริงครับและการผนวกรวมกับต้นแบบของ KF-21 ที่มีกำหนดนะครับจะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไป โดยความสามารถในการปฏิบัติงานเบื้องต้นนะครับมีเป้าหมายก่อน สองพันสามสิบ นั่นเอง ซึ่งถามว่าอาวุธของเกาหลีเหนือเนี่ยมันก็ไม่ได้กะโหลกกันละเกาหลีใต้สิไม่ใช่เกาหลีเหนือแอดเมาอะไรกันนะครับมันก็ไม่ได้แบบกระจอกนะครับแอดต้องพูดเลยว่า เค จี จี บี ที่ไทยเราซื้อมาใช้จากเกาหลีใต้เนี่ยมันก็มีประสิทธิภาพนะครับมีความแม่นยำค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียว และมันมีระยะนะครับหรือว่าพิสัยในการบินไปโจมตีเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะครับมันทำให้ตอบโจทย์มากๆแล้วถ้าเกิดขีปนาวุธพิสัยไกลอากาศสู่พื้นลูกนี้นะครับทำได้สำเร็จเนี่ยมันก็ยิ่งน่าสนใจมากๆครับที่ไทยเรานั้นอาจจะเข้ามามีส่วนร่วมในการซื้อเข้ามาใช้งานนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็เป็นลูกค้าชั้นดีของเขาและที่ซื้อ ที ห้าสิบ เข้ามาประจำการอยู่ถูกไหมล่ะครับและขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้นพิสัยไกลที่ได้พัฒนาของเกาหลีใต้เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธใหม่เท่านั้นนะครับแต่มันนั้นยังเป็นสัญลักษณ์ถึงการก้าวกระโดดครั้งสำคัญครับในด้านความสามารถการป้องกันประเทศครับการโจมตีประเทศอื่นและก็การทดสอบที่ประสบความสำเร็จครับถือเป็นจุดเปลี่ยนครับในความพยายามของเกาหลีในการจับคู่เทคโนโลยีขีปนาวุธในประเทศกับเครื่องบินขับไล่รุ่นแรกที่ผลิตภายในประเทศเพื่อสร้างการผสมผสานครับที่ทรงพลังและพร้อมสำหรับการส่งออกขีปนาวุธและอาวุธยุทโธปกรณ์ภายในประเทศครับขณะที่กรุงโซลนะครับเขากำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้กับการบูรณาการปฏิบัติการเต็มรูปแบบระบบดังกล่าวครับจะช่วยเพิ่มความมั่นคงของชาติขณะเดียวกันครับก็เพิ่มความน่าเชื่อถือของเกาหลีใต้ครับในฐานะซัพพลายเออร์แพลตฟอร์มโจมตีแม่นยำขั้นสูงบนเวทีการป้องกันประเทศระดับโลกนั่นเองซึ่งปัจจุบันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นรถถังนะครับเครื่องบินขับไล่ขีปนาวุธเรือดำน้ำนะครับเกาหลีใต้นั้นพยายามขายของตัวเองแบบซื้ออ้วนหน่อยดิซื้ออ้วนหน่อยอ้วนอยากมีตังมาเปย์แล้วก็ผลิตนะอ้วนขายให้หรือราคาไม่แพงมากเนี่ยโอป้าจะขายให้ทุกคนได้เลยนะในประสิทธิภาพที่ดีในราคาที่ถูกอะไรประมาณนี้นะครับเขานั้นอยากอัปเกรดตัวเองขึ้นมาเป็น ผู้นำนะครับในเวทีโลกของการส่งออกอาวุธป้องกันประเทศนั่นเอง ซึ่งเราก็ต้องติดตามชมกันต่อไปครับว่ามันจะมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใด แล้วมันจะไปประกอบรวมเข้ากับ KF-21 ได้ดีมากน้อยเพียงใดนะครับแต่ถ้าแอดพูดเลยว่า KF-21 เนี่ยเกาหลีใต้นะครับเขาจะสร้างให้เป็นเครื่องบิน Generation ห้า เครื่องบินที่สามารถ stealth ได้ และยิ่งมีอาวุธอากาศสู่พื้นนะครับพิสัยไกลแบบนี้เข้ามาประกอบรวมอีก อาจจะเสริมเข้าไปใน Offset Policy นะครับทำให้คนที่อยากจะซื้อเครื่องบินรบนะครับมันจะดึงดูดมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เอาเป็นว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ กับ Korea Taurus ครับ อันนี้ชื่อยังไม่เป็นทางการเด้อนะครับ ใครเดี๋ยวมีใครมาดามห้าแอดกันอีกนะครับ ก็ลองแสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆนะครับ ผ่านใต้คอมเมนต์เลย ให้เราอ่านความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆทุกคนอยู่นะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยละกัน และที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดจะนำมาอัปเดตและเสนอให้ทุกคนนั้นได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย